สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Sportbar Story นะคะ รายการที่พร้อมเสิร์ฟเรื่องราวที่น่าสนใจของวงการฟุตบอลต่างประเทศทั้งในและก็นอกสนาม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องในอดีตที่น่าจดจำหรือว่าเรื่องในปัจจุบันที่น่าสนใจ เราก็ไม่พลาดที่จะหยิบยกแล้วก็นำมาให้คุณผู้ชมได้ชมไปพร้อมๆกันค่ะ วันนี้ Sportbar Story ขอพาออกนอกสนามฟุตบอลกันหน่อยนะคะ ไปดูมหกรรมกีฬานานาชาติที่สำคัญที่สุดในทวีปเอเชียอย่างเอเชียนเกมส์ซึ่งจัดขึ้นทุก สี่ ปี โดยเริ่มแข่งขันครั้งแรกในปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ จริงๆแล้วเนี่ยครั้งล่าสุดนี้จะต้องจัดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือว่าปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ แต่ว่าด้วยในปีนั้นเนี่ยเป็นช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ที่ลุกลามไปทั่วโลกค่ะคณะผู้จัดการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมส์ สองพันยี่สิบสอง ก็เลยออกมาแถลงการณ์นะคะ ว่าสภาโอลิมปิกแห่งเอเชียหรือว่า โอ ซี เอ เนี่ยตัดสินใจประกาศเลื่อนการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมส์ครั้งที่ สิบเก้า ที่นครหางโจวประเทศจีนออกไป แล้วก็มีมติเป็นเอกฉันท์ให้จัดการแข่งขันใหม่ขึ้นระหว่าง ยี่สิบสาม กันยายนถึง แปด ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะและนี่คือที่มานะคะของชื่อเรียกเอเชียนเกมส์ที่พิเศษกว่าปีที่ผ่านๆมาแล้วค่ะ เพราะว่าใช้ชื่อเอเชียนเกมส์ สองพันยี่สิบสอง แต่กลับแข่งขันกันในปี สองพันยี่สิบสาม และแล้วการแข่งขันก็ปิดฉากไปพร้อมกับความประทับใจ ทั้งรอยยิ้ม คราบน้ำตา และหยาดเหงื่อ จากการทุ่มเทอย่างสุดความสามารถของทัพนักกีฬาไทยนะคะวันนี้ค่ะเราจึงขอรวบรวมผลงานนักกีฬาไทยในเอเชียนเกมส์ สองพันยี่สิบสอง ที่น่าประทับใจ และไม่พูดถึงไม่ได้มาฝากกันค่ะ เอเชียนเกมส์ สองพันยี่สิบสอง ที่นครหางโจวประเทศจีนมีพิธีเปิดการแข่งขันไปนะคะ เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยครั้งนี้ไทยส่งนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันทุกชนิดกีฬารวมแล้ว เก้าร้อยสามสิบเก้า คน แล้วก็สามารถคว้าไป สิบสอง เหรียญทอง สิบสี่ เหรียญเงิน สามสิบสอง เหรียญทองแดง โดยเหรียญทองเนี่ยได้มาจากเทควันโด สอง เหรียญทองนะคะ วินเซิร์ฟ หนึ่ง เหรียญทอง และกอล์ฟ สอง เหรียญทอง เรือใบ สอง เหรียญทอง ตะกร้อ สี่ เหรียญทอง อีสปอร์ต หนึ่ง เหรียญทอง และสมาคมที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดค่ะ คือสมาคมกีฬาตะกร้อนะคะ เขาเก็บกันไปได้ทั้ง สี่ เหรียญทองตามเป้าที่ได้วางเอาไว้เลยแหละค่ะ ได้แก่ประเภททีมชุดหญิง เอาชนะเกาหลีใต้ไป สองต่อศูนย์ ทีม คว้าแชมป์เป็นสมัยที่ หก นะคะ เซปักตะกร้อประเภททีมชุดชาย ทีมไทยแชมป์ หก สมัย เอาชนะเสือเหลืองมาเลเซียคู่ปรับตลอดกาลไป สองต่อศูนย์ ทีม ในขณะที่ทีมเดี่ยวชายไทยเนี่ยก็ชนะมาเลเซียไป สอง เกมรวด คว้าแชมป์ หก สมัยติดกันของไทยค่ะ ส่วนทีมเดี่ยวหญิงของไทยนะคะ หวดเอาชนะเวียดนามไป สองต่อศูนย์ เกม ป้องกันแชมป์เอเชียนเกมส์ได้สำเร็จค่ะ จะว่าไปแล้วเนี่ยทุกเหรียญล้วนมีความหมายแล้วก็สร้างความประทับใจให้คนไทยทั้งประเทศนะคะ เหรียญทองที่ไม่พูดถึงไม่ได้ค่ะ นั่นก็คือเหรียญทองจากเทควันโด รุ่น สี่สิบเก้า กิโลกรัมหญิง เราเนี่ยส่งน้องเทนนิสพานิพักษ์วงศ์พัฒนกิจ เบอร์หนึ่งของโลกชาวไทยลงทำการแข่งขันเลยค่ะ โดยในรอบชิงชนะเลิศพบกับกัวจิง นักกีฬาตัวความหวังของเจ้าภาพเขานะคะ ปรากฏว่าน้องเทนนิสต้องเจอปัญหารบกวนสมาธิในยกที่สามหลังจากที่เสมอกันหนึ่งต่อหนึ่งยกค่ะ เมื่อเกราะไฟฟ้าของน้องเทนนิสมีปัญหานะคะ จากที่กัวจิงเขาทำคะแนนขึ้นนำอยู่หกต่อศูนย์ กลายเป็นคะแนนเนี่ยโอ้โหไหลเป็นเทน้ำเลยละค่ะ ทั้งที่ยังไม่ได้ออกอาวุธจะแจ้งแต่อย่างใดนะคะ ไหลไปนู่นเลยค่ะ ยี่สิบสามต่อศูนย์ โค้ชเชไม่รอช้านะคะ ตัดสินใจลุกขึ้นประท้วง หลังจากเปลี่ยนเกราะใหม่ ก็กลับมาเริ่มต้นที่สกอร์ หกต่อศูนย์ อีกครั้งก่อนที่จอมเตะสาวไทยจะสวมหัวใจสิงห์ฮึดสู้ค่ะ แซงชนะไปในที่สุด สองต่อหนึ่ง ยก ทำให้น้องเทนนิสพานิพักษ์วงศ์พัฒนกิจ คว้าเหรียญทองเอเชียนเกมส์ สองพันยี่สิบสอง ไปครอง และเป็นเหรียญทองแรก เบิกฤกษ์ให้ทัพนักกีฬาไทยในเอเชียนเกมส์ครั้งนี้ด้วยนะคะ อีกทั้งยังเป็นการคว้าแชมป์สองสมัยติดต่อกัน หลังจากเคยได้เหรียญทองเอเชียนเกมส์ สองพันสิบแปด ที่อินโดนีเซียไม่เพียงเท่านี้ค่ะ น้องเทนนิสยังเป็นนักกีฬาเทควันโดทีมชาติไทยคนแรก ที่ได้เหรียญทองเอเชียนเกมส์สองสมัยติดต่อกัน อีกหนึ่งเหรียญทองประวัติศาสตร์ที่ไม่พูดถึงไม่ได้นะคะ นั่นก็คือทีเดชทรงสายสกุล สร้างประวัติศาสตร์เป็นนักกีฬา อีสปอร์ต ทีมชาติไทยคนแรก ที่คว้าเหรียญทองเอเชียนเกมส์ สองพันยี่สิบสอง ได้ โดยได้จากเกม อี เอ Sport เอฟ ซี Online ค่ะนอกจากนี้ยังมีบางชนิดกีฬาที่อาจจะไม่ได้เหรียญทองนะคะ แต่ก็ได้ลุ้นแล้วก็ได้เหรียญอื่นมาสนุกทีเดียวแหละค่ะ อย่างเช่นกรีฑาที่ส่งแข่งขันเนี่ยหลายประเภทเลยนะคะ โดยคว้ามาได้สองเหรียญเงินในประเภทวิ่ง หนึ่งร้อย เมตรชาย จากบิวภูริพลบุญสอน และทีมวิ่งผลัด สี่คูณหนึ่งร้อย เมตรหญิง ประกอบไปด้วยสุภาวรรณทิปัตย์ สุภานิชภูลเกิด ออนอุมาเชษฐา สุการดาเพชรรักษาอีกหนึ่งชนิดกีฬามหาชนที่ทุกคนเนี่ยต้องรวมตัวกันนั่งหน้าจอแล้วก็ส่งเสียงเชียร์กันอย่างสุดมันนะคะ นั่นก็คือวอลเลย์บอลหญิง หลังเกมรอบตัดเชือก ไทยเราพ่ายจีนไป ศูนย์ต่อสาม เซต เข้าไปชิงเหรียญทองแดงกับเวียดนาม ครั้งนี้ค่ะ ถือว่าเป็นการชิงเหรียญทองแดงครั้งแรกของนักตบสาวเวียดนามด้วยนะคะ แล้วก็เป็นการเข้าถึงรอบที่ลึกที่สุดของทีมชาติเวียดนาม ดังนั้นไทยจึงประมาทแรงฮึดของพวกเขาไม่ได้แล้วค่ะแล้วก็ไม่พลาดนะคะ จบการแข่งขันไทยเอาชนะเวียดนามไป สาม เซตรวด ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม และ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ เรียกว่าสูสีมากๆเลยละค่ะ ไทยคว้าเหรียญทองแดงมาครองได้สำเร็จ แล้วก็เป็นเหรียญทองแดงเอเชียนเกมส์เหรียญที่สอง หลังจากที่เคยทำได้ครั้งแรกในอินชอนเกมส์ที่เกาหลีใต้เมื่อปี สองพันสิบสี่ นะคะ ในส่วนชนิดกีฬาที่ทำผลงานได้อย่างน่าผิดหวัง ก็มีให้เห็นเหมือนกันละค่ะ นั่นก็คือฟุตบอลชายที่ตั้งเป้าเข้ารอบ แปด ทีม แต่ว่าสะดุดตกรอบ สิบหก ทีมไปอย่างน่าเสียดายนะคะ จากการแพ้อิหร่านไป ศูนย์ ประตูต่อ สอง จบเส้นทางฟุตบอลชายเอเชียนเกม สองพันยี่สิบสอง ไว้แค่รอบ สิบหก ทีมเท่านั้น ด้านแบดมินตันเองก็น่าเสียดายไม่น้อยค่ะ ทำได้แค่หนึ่งเหรียญทองแดงจากทีมหญิงค่ะ โดยรอบรองชนะเลิศ ไทยแพ้เกาหลีใต้ไป หนึ่งต่อสาม คู่ แต่ที่ดูจะน่าเสียดายยิ่งกว่าเห็นจะเป็นในประเภทชายเดี่ยว ที่เราเนี่ยส่งวิวกุลวุฒิวิทิตสาร ความหวังของไทยที่เพิ่งจะคว้าแชมป์โลก สองพันยี่สิบสาม ประเภทชายเดี่ยวเมื่อเดือนสิงหาคม มีดีกรีเป็นถึงมือสี่ของโลกนะคะ พบกับหลีจือเจีย มือสิบหกของโลกจากมาเลเซียปรากฏว่าวิวกุลวุฒิเล่นผิดฟอร์มไปมากเลยค่ะ แม้จะชนะเกมแรกไปก่อนแต่ก็เสียสองเกมถัดมานะคะ โดยเฉพาะเกมสุดท้ายที่เสียแต้มง่าย แพ้ไป หนึ่งต่อสอง เกม ยี่สิบเอ็ดต่อสิบ สิบเก้าต่อยี่สิบเอ็ด และ หกต่อยี่สิบเอ็ด ทำให้แชมป์โลกแบดมินตันประเภทชายเดี่ยวคนล่าสุดของเราตกรอบ สิบหก คนสุดท้ายไปแบบพลิกความคาดหมาย ทางสมาคมกีฬาแบดมินตันแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์เองก็ออกมาเปิดเผยนะคะ ว่ากุลวุฒิเนี่ยมีสภาพร่างกายที่ไม่เต็มร้อยนัก จากปัญหาอาการตึงที่หลัง แล้วก็ก่อนการแข่งขัน สอง สัปดาห์ก็ดันไปป่วยด้วยโรคไข้หวัดใหญ่แล้วค่ะ จนต้องแอดมิทที่โรงพยาบาลถึง สี่ วัน ส่งผลให้ต้องกลับมาฟื้นฟูสภาพร่างกายความฟิตใหม่ทั้งหมดค่ะ ร่างกายจึงแข็งแกร่งไม่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในการแข่งขันครั้งนี้ ด้านเงินอัดฉีดสำหรับทัพนักกีฬาไทยในเอเชียนเกม สองพันยี่สิบสอง เนี่ยรวมๆแล้ว สองร้อยสี่สิบสี่จุดสอง ล้านบาทนะคะ โดยกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติหรือว่า เอ็น เอส ดี เอฟ ได้สรุปจำนวนเงินรางวัลตามหลักเกณฑ์เงินรางวัลสำหรับนักกีฬาที่คว้าเหรียญเอเชียนเกมส์ไว้ดังนี้ค่ะ เหรียญทองจะรับกันไปเหรียญละ สอง ล้านบาท เหรียญเงินรับ หนึ่ง ล้านบาท เหรียญทองแดงรับ ห้าแสน บาท แล้วก็ยังมีหลักเกณฑ์อุดหนุนผู้ฝึกสอน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และสมาคมกีฬาต้นสังกัดอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินรางวัลที่นักกีฬาได้รับนะคะ และในการแข่งขันครั้งนี้สมาคมกีฬาที่ได้รับเหรียญรางวัลมีจำนวน ยี่สิบสอง สมาคมค่ะ นักกีฬาได้รับไป หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด คน เงินรางวัลรวมทั้งสิ้นเนี่ย สองร้อยสี่สิบสี่ ล้านสองแสนบาท จำแนกเป็นเงินรางวัลนักกีฬาอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านห้าแสนบาท เงินรางวัลผู้ฝึกสอนอยู่ที่ ยี่สิบหก ล้านสี่แสนห้าหมื่นบาท เงินรางวัลสมาคม สี่สิบสอง ล้านสองแสนห้าหมื่นบาทค่ะ การแข่งขันเอเชียนเกม สองพันยี่สิบสอง ปิดฉากการแข่งขันไปเมื่อวันที่ แปด ตุลาคม และเจ้าเหรียญทองในครั้งนี้ตกเป็นของเจ้าภาพจีนนะคะ ซึ่งเป็นการครองเจ้าเหรียญทองสมัยที่ สิบเอ็ด กวาดไป สองร้อยหนึ่ง เหรียญทอง หนึ่งร้อยสิบเอ็ด เหรียญเงิน เจ็ดสิบเอ็ด เหรียญทองแดง ญี่ปุ่นตามมาเป็นอันดับที่สองค่ะ ทำไป ห้าสิบสอง เหรียญทอง หกสิบเจ็ด เหรียญเงิน หกสิบเก้า เหรียญทองแดง ส่วนเกาหลีใต้เป็นอันดับที่สามนะคะ ทำไป สี่สิบสอง เหรียญทอง ห้าสิบเก้า เหรียญเงิน แปดสิบเก้า เหรียญทองแดง ในขณะที่ไทยของเราค่ะ ทำได้ สิบสอง เหรียญทอง สิบสี่ เหรียญเงิน และ สามสิบสอง เหรียญทองแดง จบอันดับที่แปด แม้จะรั้งเบอร์หนึ่งของอาเซียน แต่ก็ยังต่ำกว่าเป้าหมาย สิบห้า เหรียญทองที่วางเอาไว้ก่อนที่จะเดินทางมาที่จีนนะคะ ส่วนการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมในปี สองพันยี่สิบหก ครั้งที่ ยี่สิบ จะจัดขึ้นที่เมืองนาโกย่าจังหวัดไอจิ ประเทศญี่ปุ่น ระหว่างวันที่ สิบเก้า กันยายน ถึง สี่ ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ภายใต้สโลแกน Imagine One Asia เอเชียเดียว ที่ต้องการยึดหลักความเป็นหนึ่งเดียวของคนเอเชียทั้งทวีปนะคะ ให้ความสำคัญกับนักกีฬามากที่สุด และนำเอาเทคโนโลยีที่ดีที่สุดในญี่ปุ่นมาใช้สำหรับการแข่งขันในครั้งหน้าด้วยค่ะ